ยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายเสียงโนเวนฝากกดติดตามและกดไลค์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ บทที่461 ทันทีที่เธอได้ยินเสียงเรียกทำให้เธอค่อยๆหันหน้ากลับมาช้าๆและเห็นว่าทั้งคู่กำลังส่งยิ้มให้กับเธออยู่ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะยิ้มออกมาแต่ก็ยังไม่สามารถซ่อนอารมณ์และความไม่สบายใจภายในสายตาพวกนั้นได้ ในเมื่อเรื่องมันมาถึงจุดนี้แล้วดังนั้นมาเดลีนจึงหยุดที่จะพูดอ้อมค้อมและถามพวกเขาตรงๆไป ถ้าให้เดาฉันคิดว่าพวกคุณคงจะรู้เรื่องนี้แล้วใช่ไหมมาเดลีนเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงเรียบ ฮ่าฮ่า ทั้งชอนและเอโลอิสยืนนิ่งกับคำพูดพวกเขามองเธอด้วยความตกใจเล็กน้อยหลังจากได้ยินที่เธอถามเช่นนั้น หลังจากที่ทั้งคู่เงียบไปเพียงครู่หนึ่งเอโลอิสได้เอ่ยขึ้นอย่างตะกุกตะกักวีล่าเธอ วีล่ามาเดลีนเรียกชื่อของตัวเองซ้ำอีกครั้งเธอเอ่ยขัดจังหวะเอโลอิสด้วยรอยยิ้มในตอนนี้คุณควรที่จะเรียกฉันว่าเอลลีนมอนโกเมอรี่ไม่ใช่หรือไง และเป็นอีกครั้งที่ทั้งคู่แทบขาดอากาศหายใจเมื่อได้ยินอย่างนั้น พวกเขาทั้งคู่มีแววตาที่ว่างเปล่าและกำลังจับจ้องอยู่ตรงใบหน้าที่กำลังยิ้มสดใสและน่ารักอยู่ข้างหน้าของพวกเขาในขณะนั้นแทบจะไม่มีเสียงใดเอ่ยออกมามีเพียงแค่น้ำตาที่ไหลออกมาจากตาของพวกเขาอย่างช้า ฮ่าฮ่า เอลลีน เอโลอิสร้องไห้หนักมากแล้ววิ่งเข้าไปหามาเดลีนด้วยความรู้สึกที่อัดแน่นเต็มเปี่ยมไปด้วยอารมณ์พร้อมกับดวงตาสำนึกผิดและขอโทษทุกอย่างที่มีอยู่เต็มไปทั่วใบหน้าของเธอในขณะนี้ทั้งความรักความโหยหาของคนเป็นแม่กำลังห่อหุ้มมาเดลีนอย่างอบอุ่น เมื่อเวลาผ่านไปสักพักเอโลอิสยื่นมืออันสั่นเทาของตัวเองออกมาแล้วค่อยๆลูบไปที่หน้ามาเดลีนอย่างนุ่มนวล เธอเอามือของตัวเองลูบใบหน้าที่ไร้ที่ติของลูกสาวตัวน้อยด้วยความยินดีในขณะที่เธอสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นจากปลายนิ้วที่สัมผัสเอโลอิสกัดริมฝีปากของตัวเองแน่นในขณะที่สัมผัสลูกสาวของตัวเองในขณะที่ในใจของเธอรู้สึกแย่ ลูกของฉันลูกสาวตัวน้อยของแม่เอโลอิสร้องออกมาอย่างควบคุมตัวเองไม่ได้ในขณะที่ยังจับมาเดลีนเอาไว้แน่น เอลลีนในที่สุดแม่ก็หาลูกจนเจอขอโทษนะเด็กดีแม่ขอโทษขอโทษจริงๆ เธอร้องไห้ให้กับความเสียใจที่อยู่ตรงหน้าพร้อมกับเอ่ยขอโทษขณะที่น้ำเสียงของเธอกำลังสั่นเป็นอย่างมากและจับใจความไม่รู้เรื่อง และไม่ใช่แค่เธอเท่านั้นแต่ดวงตาของชอนผู้เป็นพ่อก็แดงมากเช่นกันเขาไม่สามารถอดทนต่อความรู้สึกนี้ต่อไปได้แล้วเขาเดินเข้าไปหามาเดลีนพร้อมกับพูดด้วยเสียงที่สะอื้นให้เด็กน้อยพ่อก็ต้องขอโทษด้วยพ่อขอโทษนะลูก ทั้งน้ำเสียงและสายตาบ่งบอกให้รู้ว่าเขากำลังขอโทษจากใจจริง ชอนยกมือของตัวเองขึ้นสูงก่อนจะลังเลอยู่เพียงครู่หนึ่งและเขาได้ตัดสินใจวางมันลงบนหัวมาเดลีนก่อนที่เขาจะค่อยๆขยับมือนั้นลูบศีรษะเธอด้วยความรัก มาเดลีนยังคงนิ่งไม่มีทีท่าว่าเธอจะแสดงความรู้สึกอะไรอยู่ในขณะนี้ราวกับว่าเธอไม่หวั่นไหวกับคำพูดขอโทษและน้ำตามากมายของชอนและเอโลอิส สีหน้าของเธอไม่แสดงถึงอารมณ์ใดๆคงจะมีเพียงแต่ขนตาเธอเท่านั้นที่กำลังพริ้วไหวไปกับสายลมในขณะนี้ เธอไม่ได้แสดงท่าทีขัดขืนหรือแม้แต่ผลักไสพวกเขาออกไปเธอปล่อยให้เอโลอิสสัมผัสโดยการกอดเธอและยอมให้ชอนลูบไล้ผมโดยที่ไม่เคลื่อนไหวอะไร เธอในตอนนี้ยอมให้พวกเขาแสดงความรักและความสำนึกผิดที่พวกเขามีต่อเอลลีนมอนโกเมอรีที่สะสมมานานหลายปี เวลาผ่านไปสักพักโทรศัพท์ของมาเดลีนเริ่มดังขึ้นทำให้เอโลอิสต้องปล่อยเธอออกจากอ้อมแขนอย่างปฏิเสธไม่ได้ เธอรีบเช็ดน้ำตาของตัวเองออกอย่างรวดเร็วและมองไปที่ใบหน้าของลูกสาวสุดที่รัก มาเดลีนเหลือบไปมองโทรศัพท์ของตัวเองและกดปิดเสียง เมื่อเอโลอิสได้สติเธอก็สั่งให้แม่บ้านไปชงชามาให้ลูกสาวของตัวเองไปเอาชาดำที่ดีที่สุดของเราพร้อมกับขนมมาเดี๋ยวนี้ รับทราบค่ะคุณนายหญิงสาวใช้รีบทำตามคำสั่งของเธอ เอลลีนนั่งลงสิลูกมาให้แม่ดูใกล้ๆหน่อยเอโลอิสเดินเข้ามาหาเธอทั้งน้ำตาและเอื้อมมือไปหามาเดลีนเธอต้องการที่จะจับมือพามาเดลีนไปนั่งที่โซฟาแต่ก่อนที่มือของเธอจะสัมผัสถึงความอบอุ่นในมือของลูกสาวมาเดลีนได้ขยับถอยออกไป เอโลอิสตะลึงกับปฏิกิริยาตรงหน้าเธอเมื่อมองไปที่มาเดลีนด้วยสายตาผิดหวังเอลลีน ฉันจะไปในอีกไม่นานแล้วคุณท่านและคุณนายมอนโกเมอรีพวกคุณไม่จำเป็นต้องดูแลต้อนรับฉันให้มากแบบนี้ก็ได้ บทที่ 462 เมื่อเอโลอิสและชอนได้ยินทั้งคำพูดและท่าทีที่แสดงออกมาของลูกสาวพวกเขามองเธอด้วยความสับสนและความกังวลใจที่ได้ก่อเกิดขึ้นขณะนี้ เธอทำอะไรไม่ได้อีกแล้วเอโลอิสเรียกชื่อเธอด้วยหัวใจที่กำลังจะแตกสลายเอลลีน มาเดลีนฉีกยิ้มเล็กน้อยเธอกระพริบตาทั้งสองข้างแล้วมองไปรอบๆก่อนจะเดินไปที่โซฟาสไตล์ยุโรปและเอามือลูบโซฟาที่ถูกขัดมันเป็นอย่างดี ครั้งนั้นคุณจำได้ไหมว่าพวกคุณทั้งสองได้เอชิยอฉันมาทานอาหารเย็นเพื่อที่จะทำการเจรจาเกี่ยวกับเรื่องของเมเรดิตและทำตัวอ่อนน้อมถ่อมตนเพื่อที่จะดูแลต้อนรับและสร้างความประทับใจให้กับศัตรูแบบฉันพวกคุณทั้งสองคงรู้สึกอึดอัดมากใช่ไหมที่สถานการณ์เป็นแบบนี้ เอโลอิสและชอนต่างพากันรู้สึกเศร้าใจเป็นอย่างมากเมื่อได้ยินเรื่องนี้อีกครั้ง ในขณะนี้มาเดลีนยิ้มออกมาด้วยท่าทีที่สงบและพูดว่าคุณนายมอนโกเมอรีจำได้ไหมว่าคุณเคยถามฉันว่าฉันได้พบกับพ่อแม่ตัวเองหรือยังหลังจากที่เวลาผ่านไปนานแล้วหลายปี เธอในขณะนี้กำลังจ้องด้วยสายตาของผู้เป็นแม่ที่กำลังมองเธอด้วยสายตาแห่งการขอโทษเธอพูดต่อถ้าอย่างนั้นคุณนายมอนโกเมอรีจำคำตอบของฉันในวันนั้นได้ไหม เอลลีน ฉันบอกกับคุณว่าฉันเจอพวกเขาแล้วแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะกลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันได้อีกครั้งถึงแม้ว่าฉันจะยืนอยู่ตรงหน้าพวกเขาก็ตามแต่พวกเขาก็ไม่ต้องการที่จะยอมรับในตัวฉัน ดวงตาของเอโลอิสในขณะนี้แดงจนแทบเป็นสายเลือดเธอเอามือจับมาเดลีนเอาไว้พร้อมกับน้ำตาที่ไหลออกมาไม่ขาดสายไหลผ่านใบหน้าและลำคอเอลลีนให้โอกาสแม่อธิบายนะ เอลลีน มาเดลีนยิ้มไม่มีอะไรที่คุณจะต้องอธิบายคุณไม่จำเป็นเลยฉันไม่โทษคุณในสิ่งใดฉันอยากจะบอกว่าบางทีเราอาจไม่ได้ถูกคิดมาเพื่อให้เป็นครอบครัวเดียวกันก็ได้ ไม่เอลลีนอย่าพูดแบบนั้นสิลูกทุกเรื่องเป็นความผิดของเราเราไม่ควรปล่อยไม่มดชั่วร้ายอย่างเมเรดิตมาชี้นำเราพวกเราน่าจะรู้จักความรู้สึกและน่าจะบอกได้ว่าใครคือลูกสาวที่แท้จริงของพวกเรา เอลลีนได้โปรดให้โอกาสพวกเราได้สร้างครอบครัวที่แท้จริงกับลูกนะ ชอนเดินเข้ามาด้วยใบหน้าหล่อเหลาของเขาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความเศร้ามากมาย เอลลีนหลายปีที่ผ่านมานี้พวกเราไม่เคยลืมลูกเลยก่อนที่เมเรดิตจะเข้ามามีบทบาทแม่ของลูกยังเฝ้าคิดถึงลูกอยู่ทุกวันและคอยเป็นห่วงอยู่เสมอว่าลูกจะสบายดีไหมแม่ของลูกคอยทำความสะอาดห้องอย่างพิถีพิถันเพื่อว่าสักวันลูกจะกลับมาที่บ้านของเรา บ้าน มาเดลีนหัวเราะ ที่นี่คือบ้านของฉันเหรอมันดูผิดที่ผิดทางมากนี่ไม่ใช่บ้านของฉัน เธอหัวเราะออกมาขณะที่มองไปยังดวงตาของชอนและเอโลอิสที่มีสีแดงแทบจะมีเลือดคลั่งอยู่ในสายตาของทั้งคู่ก่อนที่สีหน้าของเธอจะเปลี่ยนเป็นความเย็นชาและดวงตาของเธอเริ่มนิ่ง บางทีตอนที่พวกคุณรู้เป็นครั้งแรกว่ามาเดลีนเป็นลูกสาวทำไมพวกคุณต้องแสดงความสำนึกผิดมากมายแต่ก็ยังดีใจที่ได้รู้ความจริงพวกนั้นใช่ไหมรู้ไหมว่าทั้งหมดนั้นมันสร้างบาดแผลและความเจ็บปวดให้กับฉัน เมื่อเอโลอิสและชอนได้ฟังอย่างนั้นพวกเขารู้สึกราวกับมีดได้ผ่าหัวใจของพวกเขาออกเป็นเสี่ยงๆพร้อมทั้งความเจ็บปวดที่แปรเปลี่ยนไปเป็นความร้อนแรงที่กำลังแผดเผาไปทั่วหัวใจที่แตกสลายของพวกเขา บาดแผล พวกเขาทำให้ลูกสาวของตัวเองมีบาดแผลและเจ็บปวด มีคำขอโทษมากมายติดอยู่ในลำคอของพวกเขาแต่บางทีทุกสิ่งที่เขาพูดในตอนนี้อาจฟังดูไร้ประโยชน์สำหรับคนตรงหน้า มาเดลีนหันหน้ากลับมาก่อนที่จะยิ้มเยาะในเรื่องจะพูดต่อไปนี้บางทีพวกคุณอาจจะไม่รู้เรื่องนี้แต่ฉันรู้ว่าพวกคุณเป็นพ่อกับแม่ของฉันในวันที่ฉันถูกกล่าวหาว่าฆ่าบริตนีย์ ว่าไงนะ แล้วเป็นอีกครั้งที่ทั้งสองพร้อมใจกันเบิกตากว้างกับสิ่งที่ได้ยินพวกเขาแทบไม่เชื่อหูตัวเองและความรู้สึกเศร้าเสียใจได้พุ่งทะยานขึ้นไปถึงขีดสุด และเมื่อเห็นสีหน้าที่ดูเจ็บปวดและความสูญเสียคล้ายกับคนหลงทางแสดงอยู่ทั่วใบหน้าของทั้งคู่ในตอนนี้ทำให้มาเดลีนหัวเราะและถอนหายใจออกมายาวๆในตอนที่คุณตีและตะคอกใส่ฉันเพื่อปกป้องเมเรดิตฉันไม่มีทางเลือกอื่นเลยนอกจากต้องยอมรับการลงโทษที่มอบให้กับฉันโดยคนใกล้ชิดที่สุดเป็นคนมอบให้ ฉันในตอนนั้นมีสติอยู่พร้อมที่จะกัดฟันอดทนพวกคุณกำลังปกป้องคนโกหกไร้หัวใจอย่างผู้หญิงคนนั้นด้วยทุกอย่างที่พวกคุณมีพวกคุณพร้อมที่จะทุ่มเต็มที่และเชื่อในคำโกหกของเธอและมั่นใจว่าฉันเป็นคนฆ่าลูกสาวบุญธรรมของพวกคุณพวกคุณกล่าวหาและเรียกฉันว่าเป็นสัตว์แม้ว่าฉันจะสิ้นหวังในตอนนั้นแต่ก็ไม่เคยเลยไม่เคยเลยที่ฉันจะร้องไห้ออกมารู้ไหมว่าทำไม มาเดลีนสูดหายใจเข้าลึกๆก่อนที่จะพูดประโยคสุดท้ายถ้าฉันไม่กล้าที่จะร้องไห้ออกมาความกลัวเพียงหนึ่งเดียวของฉันในตอนนั้นก็คือหากฉันร้องไห้ออกมาแล้วน้ำตาจะทำให้การมองเห็นของฉันจะไม่ชัดเจนขึ้นทันที ฉันอยากจะมองดูพ่อแม่ของฉันให้ดีก่อนที่ฉันจะตายแม้ว่าพวกเขาจะเกลียดฉันจนแทบขาดใจ บทที่ 463 คำพูดที่สุดแสนสะเตือนใจของมาเดลีนทำให้เอโลอิสร้องไห้ออกมาอย่างบ้าคลั่งหนักกว่าเดิม และในขณะนี้ชอนอดกลั้นน้ำตาของเขาไม่ให้ไหลออกมา พวกเขายังจำได้ดีในตอนนั้นที่พวกเขาพบมาเดลีนในห้องผู้ต้องหาหลังจากที่บริตนี่ของตัวเองถูกฆ่า ใบหน้าของมาเดลีนในตอนนั้นทั้งขาวและซีดมาก ภาพนั้นยังคงปรากฏอยู่ในหัวของพวกเขาเช่นเดียวกันกับการกระทำที่โหดร้ายที่ทั้งคู่ได้ทำต่อเธอ พวกเขาทั้งสาปแช่งและตบมาเดลีนทั้งหมดก็เพื่อเมเรดิตชอนถึงกับตบมาเดลีนที่อ่อนแอจนร่วงทรุดลงกับพื้น หัวใจของเขาเจ็บปวดเมื่อนึกย้อนกลับไปในช่วงเวลานั้น พวกเขาทนต่อความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นในหัวใจจากความสำนึกผิดที่อยู่ตรงหน้านี้ไม่ได้เลย เอโลอิสและชอนนึกไม่ออกเลยว่ามาเดลีนจะต้องใช้หัวใจที่แข็งแกร่งแค่ไหนกันเพื่อที่จะไม่ร้องไห้ออกมาในสถานการณ์นั้น และในขณะนี้มาเดลีนเข้มแข็งและแข็งแกร่งอย่างที่เคยเป็นมา เธอยิ้มออกมาเล็กน้อยเมื่อนึกถึงอดีตอันน่าสังเวชของตัวเอง ทั้งหมดมันเป็นอดีตไปแล้วล่ะและฉันก็ไม่อยากจะพูดถึงมันอีกแล้ว เธอฉีกยิ้มออกมาในขณะที่แววตาผิดหวังได้ปรากฏขึ้นในสายตาคู่นั้นของเธอ ฉันไม่โทษพวกคุณเลยที่โดนเล่ห์อุบายของเมเรดิตหลอกฉันก็แค่ผิดหวังที่พ่อแม่ของฉันไม่สามารถแยกแยะสิ่งที่ถูกและผิดได้พวกคุณรู้ว่าเธอทำผิดแต่ก็ยังเลือกที่จะเข้าข้างและปกป้องผู้หญิงคนนั้นแล้วพวกคุณก็รู้ดีว่าเธอได้ทำเรื่องผิดมนุษยธรรมไปมากแค่ไหนแต่ก็ยังคงเลือกที่จะปกป้องผู้หญิงคนนั้นอยู่ เอลลีน ในวันนั้นตอนที่จี้เส้นนั้นมันตกมาจากคอของฉันจากจบเรื่องนั้นฉันได้แอบเดินเข้าไปขโมยแปรงสีฟันของคุณนายมอนโกเมอรี่จากโรงพยาบาลเพื่อตรวจ DNA ระหว่างเรามีบางอย่างที่ทำให้ฉันรู้สึกว่ามีสายสัมพันธ์แปลกประหลาดระหว่างเราแต่คุณกลับแน่ใจมากว่าฉันเป็นคนขโมยจี้ของเมเรดิตบางทีนี่อาจจะเป็นโชคชะตาที่ฉันถูกลิขิตมาให้พบเจอแต่ไม่สามารถอยู่ร่วมกันกับพ่อแม่ของฉันได้ หลังจากที่เธอพูดด้วยสายตาที่ผิดหวังและทำการใช้สายตาเพ่งพิจารณาไปทั่วร่างของเอโลอิสจากนั้นเธอมองไปที่ชอนที่กำลังรู้สึกสำนึกผิดกับเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมาก ถึงแม้ว่าฉันจะไม่มีโอกาสได้สัมผัสความรักของพ่อกับแม่แต่ฉันก็ยังอยากที่จะขอบคุณทั้งสองคนที่พาฉันมาที่โลกใบนี้สิ่งที่ฉันเฝ้าใฝ่ฝันมากที่สุดในโลกก็คือการที่มีพ่อแม่คนที่ฉันรักมากที่สุดในโลกใบนี้ได้ถูกกำหนดไว้แล้วว่าไม่มีทางเป็นของฉันฉันจะไม่เรียกร้องมันเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว จบคำพูดนั้นเธอได้หันหลังเดินออกไปโดยไม่ลังเล เอลลีน เอลลีน เอโลอิสคร่ำครวญและวิ่งเข้าไปหาเธอโดยที่ชอนตามมาข้างหลังเพียงแต่มาเดลีนไม่หันกลับไปมองเลยแม้แต่น้อย หากมองจากด้านหลังแล้วจะเห็นว่าเธอดูไม่มีห่วงอะไรเลยเพราะว่าน้ำตาที่อยู่เบื้องหน้าของมาเดลีนในตอนนี้เหมือนกำลังขู่เธอว่าพวกมันกำลังจะไหลออกมาในไม่ช้าแม้ว่าชอนและเอโลอิสจะมองไม่เห็นก็ตาม ไฟสลัวที่ถนนทำให้ภาพที่อยู่ตรงหน้าของเธอไม่ชัดเจนนัก แต่เธอยังคงเดินต่อไปอย่างไร้กังวล เอโลอิสวิ่งออกมาแล้วเห็นเพียงแค่รถมาเดลีนแล่นออกไป ช่วงวินาทีนี้เอโลอิสได้ทรุดตัวลงและคุกเข่าลงบนพื้นที่เต็มไปด้วยเกล็ดหิมะน้ำตาที่เต็มไปด้วยความเศร้าและความสำนึกผิดที่ไม่สามารถอธิบายได้หลั่งไหลออกมาแสดงถึงความผิดหวังและอ้อนวอนเอลลีนเอลลีนของแม่แม่ขอโทษแม่ขอโทษ ชอนเองก็คุกเข่าลงที่พื้นด้วยเข่าเพียงข้างหนึ่งในท่าสำนึกผิดเขากอดเอโลอิสที่กำลังคร่ำครวญอย่างควบคุมไม่ได้ ไม่นานหิมะได้เริ่มโปรยตกลงมาเรื่อยๆเกล็ดหิมะมากมายเหล่านั้นกำลังปลิวว่อนอยู่รอบตัวพวกเขาความหนาวเหน็บได้ซึมผ่านร่างกายเข้าไปในกระดูกแต่มันเทียบไม่ได้เลยกับความเหน็บหนาวและความเสียใจที่อยู่ในใจของพวกเขา โทรศัพท์ของมาเดลีนดังขึ้นระหว่างทางกลับบ้าน เธอชำเลืองตาไปมองและเห็นว่าเจเรมี่ได้โทรเข้ามา เธอไม่สนใจสายของเขาก่อนที่จะทำการบล็อกเบอร์เขาโดยไม่ลังเล เธอกลับมาที่อพาร์ตเมนต์จากนั้นเธอไปอาบน้ำเตรียมตัวเข้านอน ในเช้าวันรุ่งขึ้นมาเดลีนรับสายเฟลิเป้ที่ได้โทรมาหาเธอเธอลุกขึ้นจัดแจงธุระส่วนตัวของตัวเองและรีบตรงไปที่บริษัทวิทแมน และทันทีที่เธอก้าวเข้าไปในประตูของบริษัทรอยยิ้มอันอ่อนโยนก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าที่หล่อเหลาของเฟลิเป้ดวงตาที่สดใสของเขาซึ่งดูเหมือนหินอ่อนสีดำเข้มกำลังวิบวับอย่างนุ่มนวล มาเดลีนยิ้มตอบกลับให้เขาก่อนที่จะพาเฟลิเป้ไปในห้องทำงานที่เคยเป็นของเจเรมี่ เฟลิเป้ใช้สายตาของตัวเองมองไปยังนอกหน้าต่างสไตล์ฝรั่งเศสภายนอกหน้าต่างนั่นที่ฉายภาพหิมะกำลังโปรยท่ามกลางตึกสูงเสียดฟ้าและทุกซอกทุกๆมุมของเมืองที่กำลังพลุกพล่านไปด้วยผู้คนที่กำลังจอแจอยู่ในขณะนี้ทำให้เขาสามารถเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นไปของเมืองนี้ได้ผ่านหน้าต่างบานนี้ เขายกริมฝีปากยิ้มขึ้นอย่างพอใจเป็นรอยยิ้มที่หายากกำลังปรากฏอยู่บนใบหน้าของเขาตำแหน่งนี้มันไม่ใช่ของเจเรมี่ตั้งแต่แรก ในน้ำเสียงของเฟลิเป้มีความไม่พอใจเช่นเดียวกับความโกรธที่กำลังลุกโชนอยู่ในดวงตาของเขาในขณะนี้ บทที่ 464 มาเดลีนเข้าใจถึงความไม่พอใจที่มีของเขาสุดท้ายแล้วชื่อเสียงมากมายจะแก้ไขบาดแผลและความเจ็บปวดของครอบครัวที่ถูกทำลายไปได้ยังไง เฟลิเป้หันหน้ากลับมามองมาเดลีนแววตาที่ไม่เป็นมิตรของเขาได้หายไปอย่างรวดเร็วเหลือเพียงแค่ความอ่อนโยนเท่านั้น วีล่าจากนี้เป็นต้นไปทุกอย่างจะเป็นของเรา มาเดลีนยิ้มรับและพยักหน้ามันเป็นของคุณต่างหากมันเป็นทรัพย์สินของตระกูลวิทแมนฉันไม่เคยต้องการครอบครองบริษัทนี้ตอนนี้มันกลับมาหาคุณแล้วของทุกอย่างมันจะกลับไปหาเจ้าของที่ถูกต้องของมันเสมอ เฟลิเป้ตกใจมากนี่เธอไม่ต้องการมันเหรอ สิ่งที่ฉันต้องการมากที่สุดตอนนี้ก็คือการที่เห็นเจเรมี่หมดหวังจนไม่เหลืออะไรต่างหากมาเดลีนพูดกับเขาพร้อมกับขมวดคิ้วของเธออย่างใช้ความคิด แต่ว่านะมีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้ฉันสามารถแฮ็กคอมพิวเตอร์ของเจเรมี่ได้อย่างง่ายดายในการโอนหุ้นและข้อมูลสำคัญของเขาออกไปคือเหมือนว่าเขาจงใจให้ฉันทำแบบนั้น นี่เธอกำลังจะบอกว่าเขารู้ว่าเธอจะทำแบบนี้แต่เขาเลือกที่จะไม่พูดเพื่อหยุดคุณงั้นเหรอเฟลิเป้ขมวดคิ้ว มาเดลีนนิ่งเงียบและใช้ความคิดคำพูดในวันนั้นของเจเรมี่ยังคงวงเวียนอยู่ในหัวของเธอคนที่ฉันรักมาตลอดคือเธอ วีล่าวีล่า หืม มาเดลีนได้สติของตัวเองกลับมาอีกครั้งเมื่อเธอมองเข้าไปในดวงตาที่อ่อนโยนราวกับพระอาทิตย์ที่ให้ความอบอุ่นและอ่อนโยนเสมอของเฟลิเป้ เฟลิเป้ถามด้วยความเป็นห่วงว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ เฟลิเป้คุณอย่าทำร้ายคฤหาสน์วิทแมนได้ไหมมาเดลีนถามด้วยน้ำเสียงอ้อนวอน เฟลิเป้ขมวดคิ้วและมองมาเดลีนอย่างเคร่งขรึมก่อนที่จะจับไหล่ของเธอวิล่าอย่าได้หลงกลชายชราคนนั้นในตอนนั้นเพื่อที่จะได้มรดกของวิทแมนมาครอบครองเขาวางแผนที่จะฆ่าพ่อแม่ของผมมันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาไม่ใช่คนดี ได้ยินดังนั้นเธอก็ได้แต่เงียบ คุณปู่เป็นคนโหดร้ายที่ทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มาในสิ่งที่เขาต้องการงั้นเหรอ ถ้าเป็นเช่นนั้นจริงๆทำไมเขาถึงดูแลคนนอกอย่างฉันด้วยจิตใจอบอ้อมอารี เขาจำได้แม้กระทั่งเมื่อฉันกลับมาเพื่อแก้แค้นแต่เขาก็ยังสนับสนุนฉัน วีล่าน้ำเสียงอ่อนโยนของเฟลิเป้ได้เข้ามาสัมผัสในหูของเธอราวกับสายลมฤดูใบไม้ผลิ เมื่อเธอได้สติของตัวเองกลับมาก็เห็นว่าเฟลิเป้ได้จับมือเธออยู่ ชายคนนั้นยิ้มออกมาเล็กน้อยในขณะที่ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกมากมาย วีล่าคุณเอาแต่พูดว่าผมเป็นคนช่วยคุณมาตลอด3 ปีนี้แต่คุณไม่รู้เลยว่าเป็นคุณต่างหากที่ช่วยผมมาตลอด หืมมาเดลีนไม่เข้าใจสิ่งที่เฟลิเป้พูด เฟลิเป้ไม่ได้อธิบายอะไรมากกับคำพูดของเขาเขาเพียงจับมือเธออย่างนุ่มนวลพร้อมกับสายตาที่เริ่มเร่าร้อนกว่าเดิม ตอนนี้ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีพรเดียวที่ผมอยากขอคงจะหนีไม่พ้นในสิ่งที่ผมหวังไว้ว่าคุณจะแต่งงานแล้วเป็นภรรยาของผม ผมจะดูแลและห่วงแหนคุณตราบชั่วชีวิตนี้ผมจะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคุณและลิลลี่ลูกสาวของเราวิล่าคุณจะแต่งงานกับผมไหม มาเดลินรู้ดีว่าเฟลิเป้ชอบเธอมาโดยตลอดเพียงแต่นอกเหนือความกตัญญูและความชื่นชมที่มีต่อเขาแล้วเธอไม่มีความรู้สึกอื่นใดในทางโรแมนติกให้กับเขาเลย แต่กระนั้นเธอบอกกับตัวเองเสมอว่าหากวันใดที่เฟลิเป้เลยขอเธอแต่งงานเธอจะไม่ปฏิเสธเขาเพราะนั่นถือเป็นการตอบแทนเรื่องทุกอย่าง หลังจากที่ไตร่ตรองเรื่องนี้แล้วเธอได้เรียกสติของตัวเองกลับมาอีกครั้ง มาเดลีนยิ้มเมื่อเธอมองเฟลิเป้ที่กำลังคาดหวังกับคำตอบต่อไปนี้ ในจังหวะที่เธอกำลังจะตอบตกลงนั้นน้ำเสียงเคร่งขรึมและเอาแต่ใจได้ดังขึ้นจากทางเข้าห้องทำงานเธอไม่ต้องการแต่งงานหรอกนะ มาเดลีนรู้สึกประหลาดใจในน้ำเสียงนั้นจากนั้นเธอเงยหน้าขึ้นแล้วได้เห็นท่างเย็นชาของเจเรมี่ขณะที่เขาก้าวเดินมาหาเธอเหมือนมีอำนาจบางอย่างครอบงำอยู่ บทที่ 465 มาเดลีนตกใจในการปรากฏตัวกระทันหันของเขาแต่ในทางกลับกันสำหรับเหตุผลบางอย่างเธอถอนหายใจด้วยความโล่งอก เฟลิเป้รู้สึกไม่พอใจและหงุดหงิดเป็นอย่างมากเมื่อการขอแต่งงานและการแสดงความรักของเขาได้ถูกขัดจังหวะอย่างกระทันหันดวงตาสีดำที่เต็มไปด้วยความอ่อนโยนของเขาถูกเติมเต็มไปด้วยความโกรธมากมายในขณะนี้เจเรมี่นายมาที่นี่ทำไมนายไม่มีตำแหน่งที่จะยืนอยู่ในบริษัทแห่งนี้อีกต่อไปแล้ว ดวงตาคมและแคบของเจเรมี่จ้องไปปะทะกับเฟลิเป้อย่างจงใจก่อนจะใช้สายตานั้นจับจ้องไปที่ใบหน้ามาเดลีน และเมื่อได้เห็นสายตาที่เย็นชาของเธอสายตาของเขาได้เปลี่ยนไปเป็นความอ่อนโยนในทันที ฉันรู้ว่าเธอเกลียดฉันและต้องการให้ฉันตายฉันยอมรับการแก้แค้นในทุกรูปแบบที่เธอต้องการแต่ฉันจะไม่ยอมให้เธอไปกับใครหน้าไหนทั้งนั้นอย่าคิดแม้แต่จะแต่งงานกับเขาเลย น้ำเสียงของเจเรมี่ไม่เว้นช่องว่างให้ฝ่ายตรงข้ามได้เจรจาและมีรัศมีแห่งความครอบงำที่ควบคุมทุกอย่างภายในดวงตาสีเข้มนั้นของเขา เมื่อมาเดลีนต้องการที่จะพูดบางอย่างออกไปแต่เธอได้ยินเสียงหัวเราะคิกคักของเฟลิเป้ที่ดังมาจากด้านหลังของเธอ นายไม่อนุญาตงั้นเหรอเขาหัวเราะในขณะที่เขาถามว่าคิดว่านายเป็นใครกันถึงไม่อนุญาตให้ทำแบบนี้ลืมไปแล้วหรือไงว่าเคยปฏิบัติกับแมดดี้ยังไงจำไม่ได้หรือไงว่านายทำอะไรไว้ตอนที่เธอป่วยและบาดเจ็บนายกำลังใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับผู้หญิงคนอื่นในตอนที่เธอตัวคนเดียวแล้วโหยหาความรักจากนาย สิ่งที่นายทำคืออะไร นายได้ขอให้เธอไปตาย เจเรมี่ถามตัวเองดูอีกทีว่าตัวนายเองเป็นใครถึงมายุ่งเรื่องส่วนตัวของแมดดี้เธอไม่เกี่ยวข้องอะไรกับนายอีกต่อไป แล้วอีกอย่างนายไม่คู่ควรกับเธออีกแล้ว เจเรมี่คิ้วขมวดหลังจากที่ได้ยินเมื่อฟังเฟลิเป้พูดออกมาแบบนั้นดวงตาของเขามืดลงพร้อมกับความกล้าที่จะมองหน้ามาเดลีนได้ดับลงไป เฟลิเป้ยิ้มอย่างพอใจเมื่อเห็นเจเรมี่คอตกแล้วหมดไร้ซึ่งกำลังใจในขณะนี้ เขายกแขนขึ้นโอบไหล่มาเดลีนประคองเธอไว้วิล่าเราไปกันเถอะ มาเดลีนพยักหน้าและดวงตาเย็นชาของเธอกำลังพิจารณาใบหน้าด้านข้างของเจเรมี่ สิ่งที่เธอเห็นในขณะนี้คือเจเรมี่กำลังกดริมฝีปากแน่นใบหน้ารูปงามของเขาเต็มไปด้วยความขมขื่นที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน มาเดลีนไม่อยากคิดเกี่ยวกับเรื่องที่เจเรมี่กำลังทำอยู่ในขณะนี้มากนัก เธอเดินออกจากห้องทำงานพร้อมกับเฟลิเป้โดยไม่ลังเล เจเรมี่ยืนนิ่งอยู่กับที่เป็นเวลานานด้วยจิตใจที่กำลังรู้สึกแย่อย่างสุดขีดสุดท้ายแล้วอารมณ์บางอย่างได้ปรากฏขึ้นอยู่บนใบหน้าเขามันเป็นเพียงความเจ็บปวดและความเสียใจที่ไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเอง หลังจากที่เขาออกจากบริษัทวิทแมนเจเรมี่ได้ขับรถของเขาไปอย่างไร้จุดหมายแล้วปลายทางสุดท้ายที่เขาได้หยุดก็เป็นเลียบชายหาดที่เอพริลฮิน ในช่วงเวลาที่เขามองไปยังทะเลที่ไม่มีขอบสิ้นสุดความทรงจำที่เขาเคยทำร้ายมาเดลีนได้ย้อนกลับมาเล่นซ้ำในใจเขาครั้งแล้วครั้งเล่า เธอร้องไห้อย่างไม่เหลือทางเลือกในขณะที่ขอร้องเขาเธอรักเขามากแต่ทำได้เพียงแค่ชื่นชมเขาจากมุมไกลๆก็เท่านั้นเราไม่สามารถลบล้างความทรงจำพวกนี้ได้ไม่ว่าเขาจะพยายามยังไงก็ตาม เจเรมี่หลับตาลงในขณะที่ลมหนาวพัดเข้าถึงกระดูกในขณะที่เขาลืมตาขึ้นมาอีกครั้งดวงตาทั้งสองข้างของเขาแดงลูกกระเดือกของเขาสั่นสะท้านตามแรงที่เขาสะอื้นให้โดยไม่มีเสียง หิมะที่ตกลงบนไหล่ของเขาทีละน้อยในขณะนี้เขาถูกล้อมรอบไปด้วยความเย็นเฉียบของอากาศ เจเรมี่ยังคงยืนนิ่งและหันหน้าไปทางทะเลเขาปล่อยให้คลื่นยักย้ายพวกนั้นซัดเข้ามาในหัวใจของเขาจากนั้นคลื่นลูกนั้นได้แตกออกแปรเปลี่ยนเป็นความเจ็บปวดและขยายตัวขึ้นซัดเข้ามาบนชายหาดที่เปรียบเสมือนหัวใจของเขา เขาไม่รู้ตัวเลยว่าเขายืนอยู่ที่นั่นนานแค่ไหนแล้วเขารีบกลับบ้านทันทีหลังจากที่ได้รับโทรศัพท์จากที่บ้านว่ามีเหตุฉุกเฉิน มันเป็นปกติที่เขาแทบจะไม่ต้องการยุ่งเรื่องวุ่นวายที่เกิดขึ้นในบ้านแต่เมื่อคาเลนบอกเขาว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับมาเดลีนไม่มีทางไหนที่เขาจะรอช้าเขารีบกลับไปที่คฤหาสน์วิทแมนทันที ทันทีที่เดินเข้าไปที่ประตูคาเลนรีบวิ่งไปตรงดิ่งมาหาเขาอย่างร้อนรนเจเรมี่ผู้หญิงคนนั้นเป็นบ้าไปแล้วหรือยังไงกันเธอร่วมมือกับเฟลิเป้และยึดครองเอาบริษัทของเราไปเท่านั้นยังไม่พอเธอต้องการจะยึดคฤหาสน์วิทแมนไปด้วยล่อลวงคบชู้อย่างไร้ยางอายเธอ หยุดพูดเจเรมี่ไม่สามารถทนฟังได้อีกต่อไปแล้วท่าทางเย็นชาของเขาทำให้คาเลนตกตะลึงในทันที คาเลนเม้มริมฝีปากของตัวเองไว้ด้วยความไม่พอใจแม่พูดอะไรผิดหรือยังไงในเมื่อเธอกล้าทำทำไมฉันถึงจะพูดมันไม่ได้หืมเราไปทำอะไรให้เธอผู้หญิงคนนั้นสมควรแล้วที่เจอกับเรื่องที่เคยเกิดขึ้นในตอนนั้นทำไมเธอถึงกลับมาล้างแค้นพวกเราเอาตอนนี้ เจเรมี่ขมวดคิ้วพร้อมกับมองเธอด้วยสายตาเยือกเย็นแม่ยังกล้าพูดเรื่องทั้งหมดพวกนั้นออกมาอีกงั้นเหรอ คาเลนไม่กล้าพูดขึ้นเสียงต่อ จบตอนข้าขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและให้การสนับสนุนด้วยนะคะ